เออเพราะที่พี่เซนอะทำ mock up เก่งเพราะว่าคือตัวเองอะเจ็บใจตอนที่ไปออกงานดูไบกราฟฟู้ดแล้วลูกค้าบอกว่าเอ้ยเซนแกช่วยเปลี่ยน packaging ให้หน่อยเปลี่ยนเอาเอาแค่คือไม่ต้องเปลี่ยน packaging ของจริงนะเอาแค่เปลี่ยนโลโก้ข้างในอะเปลี่ยนวิธีเปิดฝาน้ำดึงกินให้หน่อยแค่นั้นน่ะจะโอนตังแล้วสิบตู้ ฉันบอกแล้วดีลกันวันอาทิตย์ ลูกค้าดีลวันอาทิตย์วันอาทิตย์ดูไบทำงานเนาะ แล้วเซนก็บอกว่า กราฟิกฉันไม่ทำงานวันอาทิตย์ที่เมืองไทยอ่ะขอเป็นวันจันทร์ได้ไหม please ขอลูกค้า ลูกค้าบอก เออก็รอดูก็แล้วกัน ปรากฏว่า ปรากฏว่า ปารถนาคือมี อีกเจ้าหนึ่งคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งนะคะเขาแก้ให้ลูกค้าเลยปึ้ง เขาพร้อมกับเราเนาะ เขาแก้ให้ลูกค้าทันทีเลย ลูกค้าก็โอนเงินไปซื้อเจ้านั้นสิบตู้ปังเสร็จก็ โอ้แม่เจ้า ความไวเป็นเรื่องของปีศาจนะ กลับมาเมืองไทยนี่คือตั้งใจเรียนทำ mock up เลยค่ะ อืม โอ้โห จากนั้นเหรอ จะ mock up อะไรมาเถอะ AjintaiZen ทำได้หมดทุก mock up ก็เลยเปิดคลาสสอน mock up ด้วยทำเป็นออนไลน์นะ ออนไลน์นะคะ ราคา